สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่จอยจะมารีวิวนะคะ เป็นโซฟานั่งพื้นนะจ๊ะ นี่เป็นแบบนี้นะคะตัวโซฟานะคะ ผ้าสัมผัสดีมากเลยนะ อันนี้ไม่ได้แถมหมอนสีเขียวนะคะ หมอนสีเขียวของแม่จอยเองนะจ๊ะตัวหมอนนะคะที่เขาแถมมาให้นะ กิ้งก้องนะจ๊ะ มาลองกองแก๊งนะ ข้างในยัดใยสังเคราะห์ธรรมดานะ แล้วก็ตัวผ้านะคะ เป็นผ้าที่ค่อนข้างสักๆนิดนึงนะ ไม่ได้สัมผัสนุ่มลื่นนะคะ แต่ตัวเหมือนแบบความนุ่มฟูถือว่าดีในระดับหนึ่งนะจ๊ะ ในการใช้งานนะคะ เด็กๆใช้ถือว่าดีเลย แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะ ขอร่างเล็กๆนะจ๊ะ ตัวใหญ่นี่ไม่น่าจะเหมาะนะ เพราะว่ามันค่อนข้างเล็กกระทัดรัดจิ๋วหลิว เอาไว้โชว์เป็น prop อะไรอย่างเงี้ยพอได้นะคะทุกจุดนะคะ ตรงเนี้ยตรงตามโค้งต่างๆ สามารถพับได้นะดูนะ เนี่ยนะคะ ตรงพับตรงโค้งนะคะ สามารถโค้งได้ทุกจุดเลยเนาะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มันสามารถปรับนอนได้นะคะ โดยที่เอามือเนี่ย เดี๋ยวดูตามแม่จอยนะ เนี่ยนะคะ ตามข้อนะ ดันให้สุดค่ะ ให้มันจะดังกึกๆนะ แล้วมันก็จะปรับแบนๆออกไปได้นะคะ ทำเป็นที่นอนได้เนาะ แต่ข้อเสียคือตามข้อต่างๆนะคะ เป็นรอยพับ แล้วก็มีเหล็กแข็งนะจ๊ะ อย่าเผลอไปนั่งเชียว ทิ่มก้นนะคะ <laughs> แล้วก็อย่าแบบสัมผัสลงแรงนะ นี่นะ ปรับนอนแบบนี้นะคะยังไงถ้าชอบนะคะ ก็ไปดูได้ที่ Shopee นะจ๊ะ มีหลายราคาเลยค่ะ